สวัสดีวันพุธที่ 30 มิถุนายนนะคะ เดินตรงไหนก็เดินได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้หญิงเวียนมาทางแหลมหญิงก็ลงมาเดินที่แหลมก่อนค่ะ มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไป ค่ะลุย
ทะเล นี้เอ่ยช่างงามหนักหนา คลื่นลมโชยมาหมู่ปลาว่ายดูสวยดี
วันพุธค่ะเพื่อนๆ
สงขลาทะเลงามชื่นชีวี กลิ่นสารพีหอมยวนใจนี้ดังว่า
ริมชายหาดสงขลานะคะ ค่อนข้างหาดสมิหลาสงขลา
ทะเล นี้เอ่ยช่างงามสุดแสน
นี้ ทะเล
เปรียบดังเมืองแมนหมู่เรือแล่นใบหาปลา
สงขลาสวยมาก นี่คือประมงเข้ามา
มองไป ลิบไกลจนสุดในตา
จับปลานะคะ
นั่นเรือสินค้าเข้ามาเทียบที่ริมฝั่ง
ตอนเย็นนะคะ
แหล มสนงามยามจันทร์ส่องคลื่นคะนองอยู่ค่ำเช้าดูหาดทรายขาวเสียจังสนลูสายลมกูชวนฟัง
ทะเลตอนนี้ได้กลิ่นน้ำเค็มขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆ จากหัวจากแมวค่ะ ขา ก็ มาเดินตรงทะเลก่อนนิดนึง
กระซิบสั่ง
สมิหลาสงขลา
ว่ายังไม่ลืมสงขลา
นะคะแต่ฝนทำท่าจะตกนะคะทางนี้ฟ้าทางนู้นน่ะเห็นไหมคะ
ทะเล
นู่นน่ะฟ้ามืดเชียว
นี้เอ่ยช่างงามสุดแสง
แต่ทางเนี้ย สว่างอยู่
ดังมีมนตรึงจิตใจคะนึงทุกครา
วันพุธนะคะมิถุนา
เกาะหนูนั้นคู่ก็แมวงามตา แต่เราจำลาไม่มีรักมาเคียงใจ
ค่ะยังอยู่ริมหาดนะคะฝนทำท่าจะตกแล้ว
อ๋อ ยามอรุณรุ่งแจ้งแสงทองอาทิตย์ต่อต้องทั่วท้องนภา
ยังอยู่ริมหาดนะคะฟ้าลั่นแล้วฝนจะตกแล้วค่ะเพื่อนๆ
หมู่ปะเก็นนะเจ้าก็บินเวียนบอนโบกาจากรบินจรเข้าพนา
ริมหาดค่ะชายทะเลเขาไม่ได้เดินด้วย
แววชะนีมันร้องเรียกหัวเสียงดังฟังเรารู้ว่าเรียกหัวของมา
นี่หญิงมาเดินชายทะเลนะคะหญิงไม่ได้เดิน ไป
ทั้งเก่งทั้งกวางเยื้องยางเร่มยาลุกโลดโดดภาวะเสือมาวันเป นนแห่งหัวกระทิงอันนี้เอ้ยมันกระโดดกระเทือน ไอ้นั่นนกยุงและนกกระทุงลำเทือนมันขยับขยื่นและเดินขยโยกยงเย่งไก่กระชันเสียงคันเจยแยวดูเบาเจ้าแวว มาเช้าแล้วอย่าได้เก ออกไปหากินแดนดินมันเองฟังดูสายเพลงและธรรมชาติแดนดง
แล้ว รีบเอาข้าวให้เต้ก่อนเดี๋ยวฝนตก ดูฟ้ามืด ค่ะฟ้าหลังฝนฝนเพิ่งหยุดตกเพื่อนๆ6 โมงเย็นแล้วค่ะนี่แหละ ฟ้าเพิ่งหยุดตก เฮ้ยฝนเพิ่งหยุดตก วันพุธที่30มิถุนาค่ะ ถึงเขาน้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ6:30แล้วด้วยค่ะ มาค่ะ เดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ลุย คงไม่ถึงยอดเขาค่ะวันนี้คงเดินลงเลย
เพลิดเพลินใจอยู่ในพนาธรรมชาติช่วยพาลายอุราคลายลง ไอ้นนสะท้อขึ้นคลอลูกเนียงต่อเทศขึ้นเคียงลูกเนียงไรคง นั่นแน่ลูกวายถัดไปก็สะตือลูกหมุดจุดยื้อละเอื้อมมือเหนียวลง
ตกใจไหม นั่นแหละ
นั่นยอดสมปอยตามดอยแดนดงต่อสมุทรหนอตรงละ
นี่ลูกแบบนี้ ครบครึ่งแล้ว ค่ำแล้วค่ะ6:30แล้ว
ดวงชีวันโกรธเคืองฉันเรื่องอะไรจ๊ะ
มาทำไม
เดินไม่ถึงยอดเขานะ
ออกไปให้ไกลดีกว่า
อรไทยฉัน
เดินลงแล้ว
ได้เล่านา
อย่ามาพูดจาถอยไปถอยไปให้ไกลตัวฉัน
แม้งอจริงๆที่มางอจริงๆนอ
มีคนรอออกไปง้อเขาเถิดนั้น
ดวงชีวีรักเธอไม่มีแปรผัน
เบื่อคำรำพันทุกวันทุกวันจนฉันระอา
อย่าโกรธเลยเชิญหันหน้ามาฟัง ไม่มีปิดบังโปรดฟังเถิดนา
ดูสิดูนี่ใครเขาให้มาขอถามทีว่าผ้านี้ของใคร
ตอนกลางวันหยุดงานฉันผ่านไปเห็นเอ้าแล้วพอตอนเย็นก็เลยซื้อเอามาให้นะ
แม้ดีจริงเออสวยจริงนี่เธอขอบใจ แต่ยังอะไรช้ำใจช้ำใจใครเห็นใจเรา
อ้าวเอ๊ะเป็นอะไรเหตุใดร้องไห้ใครทำหรือ
จงฟังคำก็เธอนี่ทำให้เศร้า
โอ้โอ้ตามเชยรักเธอไม่เคยให้เงา
อกตรมสมเศร้าเพราะเราก็ไปไม่งาม
รักรักรักพี่ยังรักอยู่เสมอนะจ๊ะ
อุ๊ยเพ้อเพ้อเพ้ออย่ามาละเมอเพ้อพลาม
แม่งามตามวัยถึงจะเก่าไปก็งาม
อย่ามาลวนลามเพราะเธอที่สามพาช้ำดวงใจ
เหตุใดยังเคืองฉันเรื่องไรกัน แม่ชื่นชีวันบอกฉันหน่อยได้ไหม
ดูสิดูนี่จดหมายผู้ใด ฉันค้นมาได้ใต้หมอนของ
นี่ลายมือเธอนะที่เธอเขียนตอบกับฉันไงล่ะ เขียนมานานวันโอ้ย4 ปีมีควรเครื่องคุณ
นี่เขาก็ไม่ให้เข้านะคะเขามาไล่นะคะ
ทำอะไรกลับมาถึงบ้านตีสี่
6:30
โอ้
6:30ต้องออกนะคะ
ก็งานมันรุมสุขมีมากมายเต็มที่ต้องตรวจบัญชีงบดุลค้างปีบวกลบคูณหาร
ป้าแดงรออยู่ค่ะ
แม้เจอพอดี สวัสดีครับหนึ่งจดหมาย
อ้าวแล้วมาทำไมล่ะนะ
เจ้านายใช้มาเชิญอา เป็นอะไร ไม่ไปทำงาน
มืดแล้วค่ะ เขา
ตั้ง10 กว่าวันเสียงานเสียการเชิญชี้แจงไป
ก็ไม่ไปทำงานแท้
เพื่อนๆวันพุธที่30มิถุนาค่ะ วันพุธที่30มิถุนา6 โมงเย็นแล้วนะคะตอนนี้จะ6 โมงครึ่งแล้วด้วยค่ะดูน้ำท่วมค่ะฝนตกตอน4 โมงเย็น อันนี้6 โมงเย็นแล้วค่ะ จะครึ่งแล้วค่ะ เย็นค่ะ พุธที่30มิถุนาน้ำท่วมแล้วนะคะนิดเดียว โอ้มันรถท่วมมาไล่คนแล้วค่ะเพื่อนๆหญิงต้องออกแล้ว6 โมงครึ่งแล้ว โมงเย็นค่ะเพื่อนๆ ฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ ฝนเพิ่งหยุดตก มาหลวงนะคะ วันพุธที่30มิถุนาค่ะ ตรงนี้ เย็นๆจะมีคนมานั่งกันเต็มนะคะ6 โมงครึ่งเขาก็ไล่ออกจากสถานที่แล้วนะคะ หลวงชุมพรค่ะที่สงขลา4 โมงเย็นค่ะดูสิคะตอนนี้6 โมงแล้วนะคะที่กรมหลวงค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะที่กรมหลวง6 โมงเย็นแล้วค่ะตอนนี้ หลวงค่ะวันพุธที่30มิถุนาฝนเพิ่งหยุดตก โมงเย็นนะคะตอนนี้โมงจะครึ่งแล้ว มากรมหลวงค่ะ เข้าไม้เต้ เต้ไม่ลุกขึ้นมาเลยวันนี้ ฝนตกแรงนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ มีหลังเดียวออกมาหาไป เต้ลูก เต้เต้ ดูท้องเต้ดิเพื่อนดูท้องเต้ดิ เต้ เต้ลูกเต้ เต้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  เต้ เต้เต้ เต้มาหาแม่ลูก เต้มาหาแม่ลูกเมื่อวานแม่ไม่ได้มา เมื่อวานแม่ไม่ได้เข้ามาลูกมันหมดเวลาเขาไม่ให้เข้ามาแล้วลูก เต้ยิ้มแม่ยังลูกฮะ เต้ยิ้มแม่ยัง ท้องใหญ่จังเลยนะเรา ดูแต่ท้องเต้ดิ ไฮ้ ไฮ้ มาชิง นี่ลูกนะ ดูท้องเต้ดิ เพื่อนดูสิคะ กรมหลวงชุมพร6 โมงเย็นค่ะ ไปแล้วลูกยิ้มฟันขาวแล้ว เต๊ะ ลูกชอบกินจากนี่มากกว่าเนาะลูกชอบกินจากกล่องเนาะ เต๊ะชอบกินจากกล่องเนาะ เต๊ะชอบกินจากกล่องอะถ้าทางจะท้องอะลูก เต๊ะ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  เต้ ไปแล้วลูก ก็จะปิดทางเข้าตรงนี้ค่ะเป็นรั้วไม่ใช่เป็นเนี่ยค่ะราวเนี่ยค่ะเขาจะปิด ราวทางเข้ากรมหลวงค่ะ นี้หญิงทำกุ้งต้มส้มขามนะคะเมนูของแม่กินก็ไปซื้อกุ้งมาจากตลาดนะคะตัวขนาดนั้นแหละค่ะในรูปอ่ะแล้วก็มีขมิ้นนะคะหอมแดงแล้วก็มีกระเทียม มีมะขามค่ะแค่นั้นเองปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เกลือ แล้วก็ใส่แป้งหวานนิดหน่อย <laughs> ผงชูรสนะคะนิดหน่อยเพื่อความนัวนะคะ อร่อยค่ะเปรี้ยวๆหวานๆเมนูแม่ค่ะ เมนูนี้ที่บ้านจะทำกันบ่อยนะคะแม่ชอบกินมากค่ะแต่ต้องมีมะขามนะคะแล้วก็เสริมด้วยดอกขจรค่ะไข่เจียวดอกขจร ก็ไข่เนี่ยค่ะเพิ่มดอกขจรลงไปแล้วตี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 เจียวไข่กับดอกขจรกินกับข้าว อร่อยไปอีกหนึ่งวันค่ะเพื่อนๆ